ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักสีเดลต้าอยู่แล้วแหละ แต่เพื่อทำให้นักลงทุนทำความเข้าใจกับเราให้มากที่สุดครับ ผมขอให้อธิบายโครงสร้างธุรกิจของเราหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ว่าเราทำอะไรอย่างไรบ้างครับ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมเท้าความนิดนึงนะครับ จริงๆ ซีเดลต้าเนี่ยเราอยู่ คู่สังคมไทยนะครับมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ โดยในช่วงแรกเนี่ยนะครับเราอยู่ในเครือของบริษัท สีที่ที่มี market share เยอะที่สุดในเมืองไทยนะฮะ แต่ตอนปี สี่สิบสอง เนี่ยทางคุณพ่อเองนะครับก็ได้รับโอกาสนะฮะมามาเปิดโรงงานของตัวเองที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับ แล้วก็เราก็เพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับ แล้วก็มาเพื่อที่จะปลดล็อกในเรื่องของการเติบโตนะครับในประมาณปีที่แล้วกรกฎานะครับ แล้วแปลงสภาพเป็นบริษัทมหาชนนะฮะ โดยที่ผมกับน้องชายนะฮะคุณอรรถพลที่เป็น ซี เอฟ โอ นะฮะเป็นรุ่นสองนะครับ แล้วก็รับไม้ต่อมาจากรุ่นคุณพ่อครับครับ
ครับผมนะฮะเอ่อของเราเนี่ยสีของเราเนี่ยแบ่งเป็นแบ่งเป็นประเภทต่างๆด้วยถูกไหมครับ อธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่าจริงๆแล้วธุรกิจสีเนี่ยมันมันเป็นยังไงแบ่งประเภทแบบไหนอย่างไรครับ
ใช่ครับ ครับ จริงๆในพอร์ตของสีเดลต้านะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เรียนนะครับ คือในช่วงแรกเนี่ยเราเน้นในเรื่องของงานโครงการนะครับ แต่ก็เราก็มีการเติบโตในชาติของเอกชน แล้วก็งานค้าปลีกในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมารวมกับการมาของพวก Modern Trade นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราแบ่งในเรื่องของตัวสีเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น segment ได้ประมาณสักสาม สามรุ่นนะครับ สามเกรดนะครับ โดยที่จะแบ่งเป็นสีคุณภาพสูงนะครับ สีคุณภาพคุ้มค่านะครับ แล้วก็สีคุณภาพพิเศษนะครับ โดยที่ในช่วง หก เดือนแรกของปี หกสี่ เนี่ยนะครับ เรามีการปรับพอร์ตนะครับ เพื่อที่จะสร้าง จี พี ให้ได้สูงขึ้นนะครับ โดยที่เราจำหน่ายสีคุณภาพสูงเนี่ยอยู่ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสีคุณภาพคุ้มค่า เอ่อ หมายถึง เอ่อ พิเศษเนี่ย สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สีคุณภาพสูงนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สีคุณภาพคุ้มค่าเนี่ยอีกประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมครับผมอ่ามันแตกต่างกันยังไงครับสีคุณภาพพิเศษคุณภาพสูงคุณภาพคุ้มค่าก็คือตามเกรดมัน
ครับผมครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าถ้าเป็น
ก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกแบ่งโดย
อืม
durability หรือว่าอายุการใช้งานของตัวสีครับ โดยที่ถ้าเกิดผมยกตัวอย่างเช่นสีคุณภาพคุ้มค่าเนี่ยจะมีอายุงานเนี่ยไม่เกินประมาณ ห้า ปี นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีคุณภาพพิเศษเนี่ยที่เป็นระดับเทียร์บนเนี่ยก็จะมีอายุงานมากกว่า
อืม
สิบ ปีครับ
อ๋อครับผมและณขณะนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นไปจริงๆแล้วเนี่ยเราเราโตมาจากสีคุณภาพสูงกับคุ้มค่าถูกไหม พอปีหกสามปุ๊บเนี่ย
ถ้านับจากปี หกสาม เป็นต้นมาใช่ครับ เรามีการปรับพอร์ตที่เราเรียกว่า premiumization นะครับ ก็คือการที่ขายสีที่มี
อืม
value added สูงขึ้นครับ
ทำไมทำไมมันปรับพอร์ตได้ง่ายขนาดนั้นเลยฮะมันมันกระโดดขึ้นมาทันทีเลยนะจาก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านในปีหกสองนะฮะมาเป็นสองร้อยสามสิบหกล้านมันมันมันเกิดจากอะไรลองเล่ากระบวนการภายในหน่อยสิฮะ
ครับพี่ ครับ ครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าเอ่อเราไม่ได้มันก็ไม่ได้ทำได้ทันทีนะครับการที่เราเป็นผู้ผลิตเนี่ยแน่นอนฮะเราเป็นผู้ผลิตไทยนะครับแน่นอนการพึ่งพาเทคโนโลยีเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับแต่ว่าเราก็มีการ co-engineering กับเอ่อบริษัทที่เป็นนวัตกรรมระดับระดับโลกนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อหลายปีนะครับเราก็มีออกสินค้าที่ออกมาในกลุ่มพวกนี้มากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็มาคล้ายๆกับว่าตกผลึกนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่เราเข้าสู่ตลาด retail มากขึ้นมันก็เลยสะท้อนภาพถึงตรงนี้ครับที่เรามีในเรื่องของสิ่งที่คุณภาพสูงขึ้นประกอบกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับที่เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเราจะสังเกตได้จากการที่มี choice ให้ผู้บริโภคเนี่ยเลือกเยอะขึ้นนะครับในทุกๆสินค้าเลยไม่ใช่แค่สีครับ
กลับกลับแล้วก็หกเดือนแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีคุณภาพพิเศษเนี่ยซึ่งเป็นเกรดที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ตอนนี้อยู่ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับครับจากเดิมก็จะต่ำกว่านี้ฮะตอนนี้เป็นประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของพอร์ตเราแล้วฮะ
ครับ
ก็อันหนึ่งเลยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ที่เรียนนะฮะคือพฤติกรรมผู้บริโภคก็มีความต้องการของสีที่มีคุณภาพพิเศษสูงขึ้นอย่างเช่น ตัวล่าสุดนะครับที่เราไป collaboration กับทาง Disney นะครับที่จะเอา
อืม
ตัว character ของ Disney เนี่ยมาอยู่ในสินค้าของเรานะครับโดยที่เราใช้ product line ชื่อว่า Delta Magic Shield นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีทาภายในนะครับซึ่งช่วยในเรื่องของ บ้านเย็นด้วยนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของกลิ่นอยู่ได้ทันที และและที่สำคัญนะครับเราไป ไปเทสกับทางมหาลัยมหิดลนะครับก็มีช่วยในเรื่องของไวรัสได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่เราทำเพื่อที่จะทำให้เข้าเข้าสู่ผู้บริโภคในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด มากขึ้นครับ
ลูกค้าที่เลือกนี่เป็นเป็นกลุ่มไหนฮะเป็นกลุ่มของช่างหรือว่าเป็นกลุ่มของเอ่อผู้ผู้อยู่อาศัยเองหรือโรงงานอุตสาหกรรมเองครับ
ครับ ครับจริงๆถ้าตอบ in general นะครับให้ท่านนักลงทุนหรือผู้ท่านผู้ฟังทราบนะครับก็คือว่าจริงๆในอุตสาหกรรมสีไทยเนี่ยนะครับก็คือคนซื้ออาจจะไม่ได้อยู่เองนะครับแล้วก็ คนอยู่เนี่ยอาจจะอาจอาจจะมีแค่หน้าที่หน้าที่แค่จ่ายเงินนะครับโดยที่กลุ่มหลักเนี่ยก็ยังเป็นผู้รับเหมาและช่างทาสีนะครับ แล้วก็เจ้าของที่พักอาศัยเจ้าของโครงการรัฐและเอกชนนะครับส่วนผู้อยู่เนี่ยก็ก็เป็นผู้ที่
โอ้ เออ
<laughs> ชำระเงินจ่ายเงินนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาลงมาทาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับอันนี้ก็จะยังเป็นสัดส่วนเนี่ย
เออ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรายังเน้นไปที่ในเรื่องของผู้รับเหมาและช่างทาสีครับ
นั่นน่ะสินั่นแสดงว่ากลุ่มผู้รับเหมา หรือใครต่างๆอ่าคนคนที่ซื้อของเราเนี่ยนะฮะซึ่งซึ่งถือว่าเขาเขาไม่ได้อยู่อาศัยเองนะนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เห็นคุณภาพมากขึ้นเหรอครับ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์มากกว่าฮะในพอร์ตของเราอะนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเน้นทางด้านแน่นอนฮะผู้รับเหมาก็ต้องเน้นในเรื่องของราคาด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เจ้าของเอ่อโครงการทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในการที่จะมาเลือกนะครับโดยจริงๆเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ที่ที่บอกเลยว่าเป็น influence สูงขึ้นสูงขึ้นทุกๆปีนะครับก็คือเป็นกลุ่มสถาปนิกนะครับที่ที่วันนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมองว่าสีเป็นแค่ commodity นะครับว่าเออสีอะไรก็ได้เหมือนเหมือนกันนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยเราก็ educate คนกลุ่มนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับอย่างเช่นในเรื่องของสีที่ลดโลกร้อนนะครับทำให้บ้านเย็นอะไรพวกนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเทรนด์มันมาทางนี้นะครับแล้วเราก็มีการปรับพอร์ตนะครับสินค้าให้สอดคล้องครับ
อ๋อ กลับกลับคุณ
ในอนาคตครับครับ
กลับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเราเราพยายามเจาะลึกเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็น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 อนาคตของของบริษัทอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เอ่อ ผมผมถามอย่างนี้ คือถ้าเกิดว่าเอ่อรายได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นสัดส่วนเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับมันมันทำให้ตัวของ
ใช่ครับ ครับ
margin ของสีคุณภาพพิเศษเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าครับบอกได้ไหมว่าอยู่ประมาณสักเท่าไหร่อย่างไรเมื่อเปรียบเทียบสาม สามตัว
ครับก็ขอชี้แจงสิ่งที่เราแจ้งลงไปใน filing นะครับก็คือว่าจริงๆในรายได้รวมของบริษัทเนี่ยนะครับในปีหกสองเนี่ยเรามียอดขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทนะครับอย่างปีหกสามเนี่ยเรามียอดขายอยู่หกร้อยสามล้านบาทนะครับก็อาจจะโตดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราก็มีช่วงล็อกดาวน์ช่วงโควิดครั้งแรกด้วยนะครับในปีที่แล้วนะครับแต่ว่าสังเกตได้ว่า เอช หนึ่ง นะครับของหกสี่เนี่ย ยอดขายเรามาที่ สามร้อยเก้าสิบสามจุดสี่ แล้วนะครับส่วนกำไรสุทธิเนี่ยในปีหกสามเนี่ยทั้งปีนะครับเราทำได้ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับแต่ เอช หนึ่ง ของหกสี่เนี่ย เป็นเราทำได้ สี่สิบหกจุดสี่ แล้วครับครับส่วน Net Profit Margin เนี่ยนะครับก็ปรับตัวนะครับสูงขึ้นนะฮะจาก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีหกสองนะครับมา หกจุดเก้า ในปีหกสามนะครับแล้วก็ เอช หนึ่ง ของหกสี่เนี่ยเราทำได้ที่ แปดจุดสี่ ครับ
ว้าว ครับครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพได้นะครับส่วนสีคุณภาพสูงสีคุณภาพคุ้มค่านี่
ครับ
สถานการณ์จะจะเป็นยังไงฮะมีโอกาสเติบโตได้ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ก็จริงๆผมขอตอบเป็นสองภาพแล้วกันนะครับภาพหนึ่งเป็น macro นะครับอีกภาพหนึ่งเป็นไมโครนะครับเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนภาพ
อืม
macro ทั้งหมดของตลาดสีในเมืองไทยนะครับ
กลับ
เราอาจจะยังไซส์ยังไม่ได้มี economy scale ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงในภาพ macro ก่อนก็เหมือนที่เราเราท่านท่านรู้กันในรายการ ผมเชื่อว่านักลงทุนน่าจะติดตามข่าวกันนะครับก็ทางรัฐบาลก็มีการปลดล็อกนะครับในเรื่องของ แอล ที วี นะครับทางด้านกลุ่มอสังหาก็น่าจะได้รับอานิสงส์จากตรงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ทั้งทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยเติบโตนะครับกับอย่างที่สองในภาพ macro เนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีเนี่ยเป็นวัสดุที่มีการใช้ซ้ำนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพา demand ใหม่อย่างเดียวในการเติบโตนะครับอันนี้หมายความว่าก็คือเราจะสังเกตได้ว่าสีเนี่ยตึกตึกหนึ่งเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ย สมมุติว่าตึกหนึ่งเราสร้างมาเอาคอนโดแล้วกันนะครับท่านผู้ฟังฮะก็คือว่าคอนโดในเมืองไทยเนี่ยยังไม่เคยทุบเลยนะครับตั้งแต่หลังแรกที่สร้างกันมานะครับแต่ว่าสีเนี่ยมันจะมีการใช้ซ้ำ ห้าถึงหก รอบนะครับสมมุติว่าถ้าสิบปีใช้ทีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของภาพไมโครนะครับส่วนปัจจัยที่สามเนี่ยก็คือในเรื่องของเอ่อตัวสีเนี่ยนะครับยังมีในเรื่องของการที่มา apply เนี่ยแล้วมีค่าวัสดุเนี่ยที่ถูกกว่าวัสดุปิดผิวตัวอื่นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสามปัจจัยนะครับในเชิง macro ที่ทำให้อุตสาหกรรมสีเนี่ยยังมีเสน่ห์นะครับ ส่วนในภาพของไมโครเนี่ยนะครับเราก็ยังโตได้ดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนท่านผู้ฟังแล้วก็ ทุกท่านเนี่ยนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังเป็นบริษัทไซส์กลางๆนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้มีเยอะมากนะครับเพราะว่าเราเน้นในงานโครงการเป็นหลักนะครับในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาประกอบกับการมาของ Modern Trade เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยสูงขึ้นเยอะมากนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยเราเน้นไปที่ในเรื่องของการกระจายเครื่องผสมสีซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เรามาระดมทุนในครั้งนี้นะครับจากเดิมเนี่ยประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบถึงแปดสิบ เครื่องนะครับเราจะเพิ่มอีก สี่ร้อยสี่สิบ เครื่องในอนาคตประมาณ สามถึงสี่ ปีนี้ครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะนะฮะ อ่าทีนี้เนี่ยโอเคเราเริ่มเราเริ่มเห็นของการฟื้นตัวของผมไม่แน่ใจนะในมุมมองของเราเนี่ยมองยังไงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อ่ามีเรื่องของการผ่อนคลาย
ครับ ครับ
แอล ที วี เพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันจะส่งส่งผลกับเรา
ครับ ครับ
แบบไหนอย่างไรครับคอนโดใช้เยอะไหมสีสีของเรา
ครับก็ต้องบอกว่าคอนโดใช้เป็นเป็นสัดส่วนที่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่างานของสีเดลต้าเองเนี่ยเราไม่ได้กระจุกอยู่เฉพาะในกรุงเทพปริมณฑลนะครับเรากระจายไปทั่วประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรายได้เรายังโตได้ดีนะครับ ถึงแม้จะมีการล็อกดาวน์ในพื้นที่ชั้นในนะครับกับสายงานใหญ่ๆนะครับก็ถามว่า แอล ที วี เป็นอานิสงส์ไหมนะครับก็ถ้าถามจากที่ได้ซาวๆเสียงจากลูกค้าหรือกลุ่มเพื่อนๆที่ทำอสังหาด้วยกันนะครับจากก่อนหน้านี้ก็มีแนวทางที่จะชะลอตัวหยุดสร้างไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคึกคักครับ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยปัจจัยบวกสำหรับเรา คืออย่างนี้
ครับก็คงบวกทั้งอุตสาหกรรมนะครับอาจจะไม่ใช่แค่สีอย่างเดียวนะครับ
กราบกราบกราบเดี๋ยวผมขอถามอีกหนึ่งคำถามแล้วเดี๋ยวจะไปไปในเชิงของมุมมองของเรื่องของราคา
ครับ
ไอ พี โอ แล้วนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ทีนี้เนี่ยในเชิงของการแข่งขันล่ะ
ครับ
เป็นเป็นยังไงครับ แล้วจุดแข็งจุดเด่นของเราเนี่ยอยู่อยู่จุดไหนอย่างไรฮะ
ครับ ก็ต้องถ้าตอบแบบให้เอ่อ mapping ใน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 หัวออกมาให้ให้ให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับผมขอตอบในเชิง สี่ พี แล้วกัน Marketing Mix ง่ายๆนะครับก็คือ Product Price Place แล้วก็ Promotion นะครับถ้าถามว่าการแข่งขันเนี่ยนะครับตัว Product เนี่ยเรานะครับมีการนวัตกรรมอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นหมายความว่าเอ่อเราสามารถออกสินค้านะครับที่โดนใจผู้บริโภคมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็คือเพิ่มในเรื่องของ bottom line หรือ จี พี แล้วก็ net profit ของบริษัทได้มากขึ้นนะครับเรามีการเอา ในเรื่องของ เครื่องผลิตผสมสีนะครับแบบสุญญากาศนะครับเข้ามาเป็นรายแรกนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยลดในเรื่องของเวลาการผลิตนะครับลดในเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Product ที่เป็นจุดแข็งของเรานะครับประกอบกับการที่เรามีฐานในเรื่องของงานโครงการเนี่ยแน่นอนฮะในเรื่องของต้นทุนเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่วันนี้เนี่ยเราทำได้ดีในตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาอันนี้ในเชิงของเรื่องของ Product นะครับสุดท้ายในเรื่องของ Product เนี่ยก็คือการที่เราทำสร้าง Brand Awareness สูงขึ้นนะครับโดยการที่วันนี้เนี่ยเราไป collab กับแบรนด์ระดับโลกนะครับอย่าง Disney นะครับเพื่อที่จะเข้าถึง Consumer ได้มากขึ้นนะครับในในในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ สอง พี แรกนะครับในเรื่องของ Product แล้วก็เรื่องของ Pricing นะครับตัวถัดมานะครับก็คือในเรื่องของในเรื่องของ placement นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับ ตอนนี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยนะครับมีช่องทางการจัดจำหน่ายของร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยอยู่ หกพัน กว่าเจ้านะครับซึ่งจริงๆเนี่ยสีเดลต้าเนี่ยหรือ DPAINT นะครับที่เป็น ticker name เนี่ยตอนเทรดนะครับก็คือเราจะมี presence อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นเอง นะครับหมายความว่าจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็น room for growth ของบริษัทนะครับที่มีความเสี่ยงนะครับไม่ได้สูงนะครับเพราะว่าเป็นตลาดที่เราค่อนข้างมีความเข้าใจอยู่แล้วนะครับแค่จะมา ระดมทุนแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของของในเรื่องของกลยุทธ์คร่าวๆนะครับของการที่เราจะสามารถเติบโตไปกับ
ครับ
อุตสาหกรรมในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้ายังไงครับ
อืมนะคะแล้วเอ่อเงินที่ได้จากการระดมทุนเนี่ยตอนนี้เราจะเอาไปทำอะไรบ้างนะคะสำหรับโครงการในอนาคต
ครับก็อย่างเมื่อกี้ที่เรียนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับการที่มีเครื่องผสมสีเนี่ยนะครับก็อยากจะเท้าความว่ามันคล้ายๆกับธนาคารพาณิชย์ที่มีเครื่อง เอ ที เอ็ม นะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
คือใครที่มีตู้ เอ ที เอ็ม เยอะก็จะสามารถมี presence แล้วก็สามารถสร้าง market share เพิ่มได้นะครับหรือร้านสะดวกซื้อนะครับที่ขยายสาขาก็จะคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเงินส่วนตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น key driver ของเรานะครับเราจะเอาเงินประมาณหนึ่งร้อยล้านนะครับไปซื้อเครื่องผสมสีเนี่ยจำนวนสี่ร้อยสี่สิบเครื่องนะครับจากปี ภายในปีหกแปดนะครับจากตอนแรกที่เรามีสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเครื่องนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้าและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารคลังสินค้าครับอันนี้คือวัตถุประสงค์แรกนะครับวัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยนะครับก็คือเพื่อใช้เป็นเงินในการปรับปรุงโรงงานเครื่องจักรนะครับแล้วก็ เพิ่มโรงงานใหม่นะครับที่สุวินทวงศ์นะครับเพื่อรองรับการเติบโตนะครับอันนี้ภายในปีหกแปดเช่นกันนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนะครับเป็นเงินทุนนะครับในการทำระบบ Enterprise Resource Planning นะครับหรือ อี อาร์ พี ครับซึ่งอันนี้น่าจะไลฟ์ได้ภายในปีหน้านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นเงินทุนนะครับในการสร้างห้องแลบนะครับก็คาดว่าจะเสร็จปีหน้าเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการบริหารในเรื่องของ ดอกเบี้ยด้วยนะครับก็จะชำระคืนเงินกู้ระยะสั้นแค่ส่วนเดียวนะครับไม่มากนะครับภายในปีนี้นะครับแล้วก็เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยที่มีต้นทุนที่ต่ำลงครับ
ครับผมอ่ะนะฮะคือมันก็มีเรื่องของการปรับปรุงโรงงานแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องรู้ต่อไปนั่นก็คือว่ามันก็ต้องทำให้ตัวของประสิทธิภาพดีขึ้น margin ก็น่าจะดีขึ้นเอ่อเอ่อเรา
ใช่ครับถูกครับ
เราสามารถที่จะเอ่อบอกนักลงทุนให้เห็นภาพได้อย่างไรครับว่าจากนี้ต่อไปนะต้นทุนเราจะต่ำลงนะแล้วก็ margin จะดีขึ้นจากการใช้เงินตรงนี้ครับเอ่อประเมินไว้ไหมฮะว่าจะต้องเอ่อว่าจะจะต้นทุนเนี่ยจะลดลงสักกี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม
อันนี้อาจจะตอบไม่ได้ในในตอนนี้ที่ exactly เป็นเป็นตัวเลขนะครับอาจจะต้องรบกวน
ได้ได้
ติดตามนะครับในในในผลประกอบการต่อๆไปแต่ผมขอพูดถึงหลักการละกันนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปลงทุนในเครื่องผสมเนี่ย โดยที่โรงงานใหม่ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นใน fully automation นะครับ ซึ่งการที่มี automation แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้โรงงานเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ของผันผวนของของของ demand นะฮะเราจะยกตัวอย่างได้อย่างเช่นในเรื่องของโควิดที่ผ่านมาที่จะมีบางเดือนนะครับที่ demand มันหายไป นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่เป็นค่อนข้าง fix ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยมันจะทำให้มัน bottom กระทบ bottom line แน่นอนนะครับแต่การที่เรามีระบบ automation เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถขยายหรือลดกำลังผลิตเนี่ยให้มันสอดคล้องกับ demand ได้ดีขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้แน่นอนฮะอุตสาหกรรมผลิตนะครับ เอส จี แอนด์ เอ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอะไรที่มันมากกว่านี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนถึง bottom line ที่ดีขึ้นนะครับก็หมายความว่าการที่วันนี้เนี่ยเราลงทุนแบบนี้แนวโน้มที่เราจะสามารถบริหารต้นทุนได้ดีขึ้นเนี่ยอันนี้สูงขึ้นแน่นอนครับ
ครับผมอ่ะในส่วนของต่างประเทศมีแนวคิดจะไปไหม
จริงๆต่างประเทศเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเราเริ่มไปบ้างแล้วนะครับตามตะเข็บชายแดนนะครับเรามีตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับที่อยู่ตามด่านต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ที่เราเจอช่วงโควิดที่ผ่านมาอาจจะทำให้การเติบโตตรงนี้เนี่ยไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับก็คิดว่าหลังจากนี้ครับการค้าชายแดนนะครับที่มีเงินทุนจากต่างประเทศเนี่ยไหลเข้ามานะครับตามจุดต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเราครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มี แผนงานนะครับที่จะไปตั้งโรงงานที่ต่างประเทศเพราะว่าในเรื่องของความเสี่ยงนะครับที่ที่เรามองนะครับว่าจริงๆเรายังสามารถโตได้ในขณะที่ความเสี่ยงที่ยังต่ำอยู่ที่ในแผนที่เราบอกไปนะครับครับ
ครับผมเอาละฮะมาถึงเรื่องของการ
ครับ
growth แล้วผมอาจจะต้องถามหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีคนก็บอกว่าเอ๊ะตั้งราคาอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะคุณจิม
ครับ
เจ็ดบาทห้าสิบค่ะ
เจ็ดบาทห้าสิบ ใช่ไหม
ครับ
เจ็ดบาทห้าสิบอ่ะ พี อี อยู่ประมาณสัก
ครับ
ถ้าถ้าตาม filing เลยนะสามสิบหกกว่าเท่านะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผมมาดูตัวของเอ่อ
ครับ
EBITDA และกำไรสุทธิของเราเติบโตเนี่ยนะครับ EBITDA โตประมาณสักอ่ะสามปีนะอ่าเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก
ครับ ครับ
เจ็ดสิบสี่จุดห้า Net Profit แปดสิบสามจุดเจ็ด อันนี้ อยากจะให้สื่อสารถึงนักลงทุนหน่อยครับว่าโอกาสในการโตในระดับแบบนี้เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอ่ามันจะเป็นยังไงในเป้าหมายของเราฮะ
ครับ เมื่อกี้ที่ คุณจิมคุณแสบว่าน่าจะเป็น percentage ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับครับ
ในเรื่องของของเติบโตนะฮะ โอเคครับจริงๆถ้าเรามาดูในเรื่องของราคาและ พี อี นะครับที่เรามองว่าทำไมที่ เจ็ดบาทห้าสิบ ถึงเป็นราคาที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆในเรื่องของ พี อี เนี่ยถ้าเราไปดูใน regional นะครับตลาดอุตสาหกรรมสีเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยยังถือว่ามี พี อี ที่ค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเทียบกับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบเท่าในใน regional อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ กับข้อที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองว่า พี อี เมื่อเทียบกับ หุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยนะครับอาจจะดูแล้วพอๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดู factor อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ growth หรือว่าเราเรียกว่า พี อี จี นะครับ ซึ่งเราทำได้ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ถ้าเกิดเราเอา พี อี ที่สามสิบกว่าเท่าเนี่ยนะครับ หารด้วยสัดส่วนของ growth ของของ margin ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าอัตราการเร่งของของ พี อี จี เนี่ยของเราเนี่ยนะครับทำได้ดี นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไว้มองนะครับอันนี้ส่วนตัวนะครับเป็นมุมมองที่เวลาจริงๆส่วนตัวก็เป็นนักลงทุนด้วยนะครับก็จะมองในหุ้นที่ ที่ยังไม่ได้มี อิ่มตัวนะครับในเรื่องของ capacity นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ ดู valuation สำหรับหุ้นที่กำลังเติบโตนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองส่วนตัวว่าเออเป็น พี อี ที่เหมาะสมยังไงนะครับครับ
กลับกลับผมขอสรุปสองเรื่องนะฮะเรื่องแรกเรื่องของกำลังการผลิตเนี่ย อนาคตในการเพิ่มกำลังการผลิตมีมากน้อยแค่ไหนและเรื่องที่สองก็คือเรื่อง margin โอกาสในการเพิ่ม margin มีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับก็ ในเรื่องของกำลังการผลิตนะครับการที่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะภายในปีหกแปดเราจะมีบุ๊กในเรื่องของ โรงงานที่สุวินทวงศ์เข้ามานะครับจะทำให้กำลังการผลิตของเราเนี่ยสามารถเพิ่มได้เท่าตัว นะครับเป็นเท่าตัวเลยนะครับอันนี้ในเรื่องของกำลังการผลิตนะครับ แต่ในการขยายเนี่ยนะครับเราก็ต้องบริหารเงินลงทุนที่เราได้รับมอบหมายจากนักลงทุนมาอย่างชาญฉลาดนะครับเพราะว่าเราก็มีนโยบายที่จะรักษา อาร์ โอ อี ในระดับ Double Digits นะครับแล้วก็
อืม
ในเรื่องของ use of fund ที่ที่ที่ ที่เหมาะสมกับจังหวะและโอกาสนะครับอันนี้ในเรื่องของ กำลังการผลิตนะครับส่วนในเรื่องของต้นทุนแน่นอนครับเมื่อเรามี economic scale ที่ใหญ่ขึ้น นะครับเราผลิตมากขึ้นนะครับอำนาจในการต่อรองในเรื่องของวัตถุดิบนะครับซึ่งเราก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราสังเกตได้จากการที่มี ราคาวัตถุดิบที่มันสูงขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็ยัง manage มันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับการที่เรามีกำลังการผลิตที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็สามารถ indent สินค้าบางตัวเนี่ยเข้ามาเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับก็จะทำให้เราสามารถ improve ในเรื่องของ margin ได้ครับ
ครับผมอ้าวนะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายฝากถึงนักลงทุนหน่อยฮะเดี๋ยวจะต้องเตรียมเทรดแล้วนะ
ครับผม
สร้างความมั่นใจสรุปทุกอย่างว่าอ้าวคุณเราจะกลายเป็นหุ้นโกรทแบบไหนอย่างไรเชิญครับ
ครับ ครับก็ฝากถึงนักลงทุนนะครับว่าจริงๆแล้ว เดลต้าเองนะครับเราหรือ DPAINT เนี่ยนะครับเราอยู่ในอุตสาหกรรมไทยนะครับมามากกว่าสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับความเชื่อมั่นที่เราได้รับจาก ไม่ว่าจะนักลงทุนเอ่ยหรือว่าผู้ค้าเอ่ยของเรานะครับก็ต้องบอกว่า ครอบครัวเรามีประสบการณ์แล้วก็ทำงานจากตรงนี้มามาเป็นระยะเวลานานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเราอุตสาหกรรมสีไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกเยอะตามเหตุผลที่ผมได้พูดมาโดยคร่าวนะครับบนข้างต้นนะครับ ก็อยากจะฝาก DPAINT นะครับ ให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าในชั่วโมงนี้ นะครับก็เข้าใจว่าการลงทุนมีการมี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 การหลากหลายสูงขึ้นมากเลยใช่ไหมครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่
ครับ
การเติบโตใน real sector นะครับซึ่งมองว่าเป็น infrastructure ของของของประเทศนะครับก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราก็ฝากหุ้น DPAINT นะครับที่วันนี้เนี่ยเราเริ่มระดมทุนนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยเรา เราเราใช้ debt ที่ที่สูงนะฮะเราก็โตได้แบบ limit นะครับวันนี้เนี่ยเราได้รับโอกาสแล้วนะครับเราก็เชื่อว่าอันนี้เป็นแค่ step แรกของพวกเราครับที่จะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยนะครับมาให้กับนักลงทุนที่ฝากความไว้วางใจไว้กับพวกเราครับ
โอ้โหชัดเจนนะฮะอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านครับคุณจิมคุณแสบและนักลงทุนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ